ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดสุดลึกลับ กับเกมที่มีชื่อว่า Whitaker's Library ครับ เกมนี้เราจะรับหน้าที่เป็นเขาเรียกว่า Librarian หรือว่าบรรณารักษ์ที่มาทำงานที่ห้องสมุดครับ แต่ทุกห้องสมุดมักจะมีหนังสือที่ไม่ควรแตะต้องอยู่ <laughs> และแน่นอนผมเองก็กำลังจะเจอเหตุการณ์ลึกลับครั้งนี้ เมื่อคนคนหนึ่งไปยุ่งกับของที่ไม่ควรยุ่งเข้า มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมเรื่องราวของ Whitaker's Library กันได้เลย วันที่ 1 ครับ Day 1 นี่คือภาพในเกมเลยนะ ภาพในเกมเลยแบบว่า อินดี้แบบที่เราชอบกัน ภาพแบบ เก่าๆขลังๆ ห้องสมุดมึงแบบสีส้มมากเลยอ่ะ มีคำว่า job อยู่นี่ครับ หน้าที่นะครับที่เราต้องทำก็คือหาหนังสือ 3 เล่ม ซึ่งวันนี้เนี่ย3เล่มที่ว่าคือเล่มแรกเป็นหนังสือแนวตลกนะครับ comedy ที่ชื่อว่า Jimmy's House เล่มที่ 2 เป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่ชื่อว่า Echoes of Empire เล่มที่ 3 เป็นหนังสือ Horror ที่ชื่อว่า Whisper in the Dark Jimmy House Echo of Empire แล้วก็ Whisper in the Dark Comedy History Horror คือการทำงานในห้องสมุดเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจกันว่าเขาจะมีการแบ่งแยกหนังสือเป็นหมวดหมู่เนาะถ้าใครเคยเข้าห้องสมุด ถ้าใครบางคนไม่เคยเข้าก็แปลว่าคุณเป็นคนไม่ฝักใฝ่หนังสือหรือความรู้เท่าไหร่ อย่างพี่เองก็นับครั้งได้เลยที่จะเข้าห้องสมุด แต่ด้วยแบบก็เป็นคนที่พอจะมีความรู้ติดตัวอยู่บ้าง ก็พอจะเข้าใจเรื่องอะไรพวกนี้อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องหา3เล่มแล้วไปใส่ในกล่องกล่องน่าจะอยู่ทางขวานี้ นี่ นี่กล่อง อ่ะ ทดสอบความจำหนังสือชื่ออะไรบ้างทุกคนให้ดูแล้วเมื่อกี้นี้ เล่มแรกหนังสือแนว comedy ที่ชื่อว่า Jimmy House เห็นไหมความจำนี่ความจำเป็นเลิศ เล่มที่ 2 หนังสือแนว History ที่ชื่อว่า Echoes of Empires แล้วก็เล่มสุดท้ายคือ Horror ที่ชื่อ Whisper in the Dark เดินดูกันว่าห้องสมุดแห่งนี้มีหมวดหมู่อะไรบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นห้อง Reading Room ด้วย ห้อง Reading Room หรือห้องอ่านหนังสือนั้นเป็นห้องโล่งๆที่มีกระดาษแปะอยู่ กระดาษที่ว่าเขียนว่า Mike Dear Mike นายอาจจะสังเกตแล้วนะว่าห้องอ่านหนังสือนี่มันว่างเปล่า เดี๋ยวพอเราจัดโต๊ะจัดเก้าอี้เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็คงจะดีขึ้นเอง แต่ว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อย เราก็เลยขายเฟอร์นิเจอร์ทิ้งไปหมดเลย เพื่อเพิ่มเงิน เขาเรียกว่าอะไรหาทุนก่อนที่เราจะปิดห้องสมุดนี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นกรุณาแพ็คหนังสือทั้งหมดที่ลูกค้าต้องการจะซื้อ เรามีหน้าที่ในการเตรียมหนังสือเพื่อเอาไว้ขายครับ เอาง่ายๆคือห้องสมุดนี้กำลังจะปิดตัวลงแล้ว ก็เลยต้องขายเฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้หมด แล้วเราก็ต้องแบบตามหาหนังสือที่ลูกค้าต้องการเพื่อแพ็คใส่กล่องแล้วเตรียมขาย เจ้าของครับเจมส์วิทเทเกอร์ อันนี้เป็นชื่อเกมนะ Whitaker's Library ก็คือห้องสมุดของคุณวิทเทเกอร์นั่นเอง โอเค เข้าใจแล้วครับ ว่าทำไมห้องนี้ถึงว่างเปล่า เรามาหาหนังสือที่ลูกค้าต้องการกันดีกว่า หนังสือที่ลูกค้าต้องการดราม่า comedy เนี่ย comedy นี่หรือเปล่านะ Jimmy House เนี่ยเจอละ เล่มแรกครับ Jimmy House ใส่หนึ่งแล้ว แล้วก็ เล่มที่สองอันนี้ Romance Mystery อะไรอะอะไรยืดออกมา อะไรอะ R เอ๊ะ ใครมาทิ้งกระดาษอะไรไว้ในห้องสมุดนี่วะ R อะไรวะ มีทางออกด้วยนะครับ ซึ่งยังออกไม่ได้นะครับ แปลกๆนะครับ ซึ่ง R เนี่ยอยู่ในหมวด Mystery หรือว่าหมวดลี้ลับนั่นเองนะ กระดาษที่มีเขียน R อยู่เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใครเล่นอะไร ในห้องสมุดแห่งนี้นะ มาทิ้งโน้ตอะไรกันไม่เข้าท่า นี่ครับ History History นี่หรือเปล่า Echo of Empire เจอแล้ว แล้วก็ ต้องหา Horror ใช่ไหมฮะ Horror อยู่นี่ครับ เชลฟ์นี้ไม่มีแอะน่าจะต้องอยู่เชลฟ์นี้หรือเปล่า หรือว่าต้องเอาไปใส่กล่องก่อนถึงจะปรากฏให้เห็น อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่กล่องก่อน ห้องสมุดเงียบมากเลยครับ มีแต่ผมคนเดียวกับเสียงวิ่ง ไม่เงียบละ มีเสียงอะไร ซ่าๆดังเข้ามา วิทยุเหรอฮะ นานี้ เราไม่ได้เปิดไว้นี่ ทำหน้าที่ต่อ ทำหน้าที่ต่อ กลับไปที่หมวด Horror นะครับ หมวดสยองขวัญอีกครั้งหนึ่ง นี่เนาะ จะเจอไหมหนังสือ นี่เปล่า ได้มาแล้วครับ Echoes in the Dark The Whitaker's Library ครบ อุ้ยเฮีย เฮ้ย นั่นไม่ใช่คนใช่ไหมเฮียตกใจเลย ผมนึกว่านั่นคือหัวน่ะ ไอ้ตรง นึกว่าเป็นคน เป็นคนยืนอยู่แท่งๆตรงกลางจออ่ะ ไม่ใช่นะครับ แต่เหมือนมาก ตกใจครับ แล้ว มีบางอย่างอยู่ตรงนี้ครับ จ็อบอีกแล้วเหรอ หารูปให้เจอแล้วเอาไปใส่กล่อง รูป เดี๋ยวก่อน แต่ใครเป็นคนมามอบงานนี้ให้เราในเมื่องานเรา ตอนแรกไม่มีนะ ตอนแรกมีแค่หาหนังสือ3เล่มนะครับ แล้วมันควรจะเสร็จแล้วด้วยครับ แปลว่ามีคนอยู่ในนี้เหรอ ถึงมีเสียงผิวปากเนี่ย แล้วรูปที่ว่าคือรูปอะไรอ่ะ ตั้งแต่เดินมาผมยังไม่เห็นรูปอะไรสักรูปเลยนะครับ รูปอะไรวะ ห้องสมุดมันก็มีแต่สมุดปะ มีแต่หนังสือปะ รูปอะไรวะ หรือว่ากระดาษ ตัว R ที่ผมเจอเหรอ ลองกดดิ ไม่ได้นะครับ รูปอะไรอะครับ รูปนี้เหรอ ชิตเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย เป็นรูปของคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในท่ามกลางมองไม่ออกว่าเป็นชั้นวางหนังสือหรืออะไรนะครับ แต่ว่าเป็นเชลฟ์อะ ผู้ชายเฮ้ยอะไรเยอะอะ Please just don't ได้โปรดอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำครับ อย่าหาทำประมาณนี้ อย่าเอารูปนี้ไปใส่กล่องเหรอหรือยังไง ความหมายของกระดาษนั่นคืออะไรครับ ได้โปรดอย่าทำ แต่ถ้าไม่ทำมันก็ไม่เสร็จงานนะดี ลองใส่ไปก่อนครับ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ลูกศรครับ ที่ทาด้วยเลือด นี่กูเพิ่งวันแรกเองนะ ใจเย็นๆเด้อ นั่นไง ใครมายืนกวักมืออยู่ ไอเงาดำนี่คือเงาดำในรูปภาพเมื่อกี้ป่ะ อะไรวะเนี่ย แล้ววิทยุติดอีกแล้วครับ วันที่สอง โอ้โห จบวันแรกได้เฮี้ยมาก วันที่สองนี่ดูเหมือนจะมี อยากย่ายแมงมุมอะไรขึ้นมาเต็มชั้นหนังสือเลยครับ งานวันนี้คือ หยิบไม้กวาดแล้วก็ปัด ใยแมงมุมให้หมด อ่ะ ได้ นี่คือท่าปัดใยแมงมุมมึงนะ อันนี้เหมือนมึงแทงไม้กวาดเข้าไปมากกว่าหนังสือจะพังหมดเนี่ย อ่ะ ลองดูครับ เมื่อวานยังไม่ขนาดนี้เลย ทำไมวันนี้มันเยอะอะ แล้วเราเดินเก็บทีละเหลี่ยมทีละมุมไปเลยแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย บรรยากาศโคตรแบบ หมดแล้วปะ หมดแล้วปะ ลองดูห้องนี้ครับ ห้องอ่านหนังสือ โอ้ในนี้ มีรูปภาพอะไรอีกปะเนี่ย เอาประตูหายเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วนี่คือ เฮ้ย อะไรอะ อะไรวะเนี่ย ไม้ฉันสังเกตเห็นบางอย่างที่ฉันต้องบอกนายนะวันนี้ดูเหมือนว่าเมื่อวานเนี่ยนายเอาแอปเปิลไปใส่ถังขยะเอาไว้ฉันเข้าใจนะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่นายควรจะทำในเวลานั้นแต่ฉันต้องขอบอกนายว่าในอนาคตนายต้องห้ามทิ้งอาหารลงในถังขยะแบบนี้ขอบใจที่เข้าใจนะแล้วก็กรุณาใส่ใจเรื่องที่พูดด้วยจากเจมส์วิทเทเกอร์กูเอาแอปเปิลไปใส่ถังขยะตอนไหนก่อนแต่เนี่ยครับตอนนี้ประตูหายแล้วมี ถังขยะตรงนี้ อะไรอ่ะ แอปเปิลอะไรอ่ะ เอ้ามาจากไหนอ่ะ แอปเปิลเนี่ยเหรอ เชี่ยอะไรวะ ก็บอกว่าห้ามทำไม่ใช่เหรอห้ามเอาแอปเปิลไปใส่ถังแต่ทำไม นี่คือจะให้กูใส่ใช่ไหมเนี่ย เอ้าเชี่ยอะไรอ่ะ What อีกแล้วครับ มึงเป็นใครเนี่ย ไม้กวาดแทงแม่งเลย มีกระดาษครับ Apples อะไรวะ เมื่อวานมีคำว่า R นะครับ นี่มี Apples Apple อะไรอ่ะมีหลายลูกเหรอ หรือยังไง ให้หา Apple เหรอ โอ้ยมีอยากย่ายอีกอันหนึ่งครับ ใครมาไออะไรอีกเนี่ย กูเดินมองแล้วเนี่ย ทำไมอยากได้มันโผล่มาเรื่อยๆวะกูเช็ดไปหมดแล้วนะ What the fuck ใครอ่ะ คุณวิเทเกอร์เหรอครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ แล้วทิ้งโน้ตอะไรไว้เนี่ย จ็อบทำไมมี2จ็อบวะ อันนี้ให้กวาดขยะกวาดจากใย อันนี้ให้หาหนังสืออีก3เล่ม หนังสือแนว romance ดราม่าแล้วก็ mystery นะครับ romance ดราม่า mystery เราทิ้งไม้กวาดไว้ตรงนั้นเลยเหรอดราม่าก่อนเลยครับเนี่ย ล็อกนี้แหละ รีบทำงานแล้วรีบไปดีกว่าไอ้เหี้ยที่นี่แม่ง romance ดราม่าสงสัยต้องเก็บตามลำดับด้วยนะน่าจะต้องเก็บ romance ก่อนเลยครับ Romance เนี่ยมีโน้ตอีกแล้ว R แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ A ครับ คืออะไรอ่ะ คำว่าอะไรวะ R E A D read อย่างเงี้ยเหรอ อ่าน อย่างเงี้ยเหรอ หรืออะไร Romance Drama เนี่ย Drama แล้วก็ Mystery ใช่ไหม จะมีอะไรโผล่อีกปะเนี่ย Mystery อยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ ปิดจ็อบยัง What อะไรอีกอะเฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย มันถือแอปเปิลอยู่นี่ What หรือว่าไอ้เงาดำๆนี่คือคุณวิเทเกอร์วะ คือมันเป็นมุมมองของเราที่เห็นคุณวิเทเกอร์เป็นปีศาจที่น่ากลัวอย่างเงี้ย เราไปทำอะไรผิดหรือเปล่า อย่างเช่นเราไปทิ้งขยะ ทิ้งแอปเปิลลงถังขยะจริงๆ แล้วเขาโกรธ เขาก็เลยแบบเราเห็นเขาเป็นแบบเป็นปีศาจอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมึงทิ้งแอปเปิลอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้นะ ยังไม่รู้นะ อันนี้ยังบอกไม่ได้นะครับ ว่าจริงๆแล้วมันยังไง วิทยุเปิดไม่ได้นะครับ วันนี้งานครับ หาหนังสือ4เล่ม หนังสือ4เล่มที่ว่าคือ Comedy Science Romance Mystery แล้วก็มีอันสุดท้ายที่มีชื่อว่า The Life of John Whitaker แต่เอาคำว่า John ออกครับ ใครคือ John Whitaker วะ เจ้าของไม่ใช่ John นะ เจ้าของน่าจะเป็นอีกชื่อหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไปอ่านก่อน เพราะเขามักจะทิ้งโน้ตให้เราในห้อง reading ครับ ขออ่านก่อนนะ เจมส์วิทเทเกอร์ครับ ซึ่งวันนี้เขียนอะไรไม่รู้ครับ Dear Mike แล้วก็อะไรไม่รู้ อ๋อมีคำซ่อนอยู่นะ Just do not read about him อย่าอ่านเรื่องของเขา จากเจมส์วิทเทเกอร์ครับ แล้วจอห์นวิทเทเกอร์คือใครครับ พ่อเหรอ หรือใครก็ไม่รู้ว่าเป็นคนในตระกูลวิทเทเกอร์นั่นแหละ แปลว่าเงาดำที่เห็นอาจจะไม่ใช่เจมส์ครับ แต่เป็นคนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนหรือเปล่าครับ เจ้าของคนในตระกูลสักอย่างที่น่าจะมีความลับอันดำมืดอยู่ที่นี่ แต่มันมีเขียนไว้ว่า The Life of John Whitaker เนี่ยคือห้ามอ่าน จริงๆใน quest เนี่ยให้เก็บแค่4เล่ม ไม่ให้เก็บเล่มที่5นะ เดี๋ยวเราทำตาม quest ก่อนครับ ไปที่ Comedy Science Romance Mystery Comedy Comedy เนี่ย Comedy Comedy Science Romance ใช่ไหม เฮ้ย เอาเหี้ยอะไรเนี่ย What เอ้า ทำไมกูมาอยู่ในห้องมืดๆอีกแล้ววะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น What มีผู้หญิงกับ ศพครับโอ้ยเชี่ย อะไรกันน่ะ ยังไงวะ มีคนตายเหรอ หรือว่าเจมส์กับจอห์นเป็นพี่น้องกันครับ เชี่ยหลังเข้าวะเนี่ย อะไรกันเนี่ย คุณเป็นใครครับเนี่ย What the hell ไอ้แค่ตุกก็มันต้องเป็นพ่อแม่ลูกกันว่ะ เท่าที่ดูอ่ะ ไม่น่าใช่พี่น้องแล้ว คนพ่อกับคนแม่เนาะ แล้วก็มีคนลูก คนลูกอ่ะน่าจะเสียชีวิตจากอะไรสักอย่าง ผมไม่รู้ว่าคนที่เป็นพ่อเนี่ย คือเจมส์หรือจอห์น ไม่รู้จริง อาจจะเป็นเจมส์ คนเป็นพ่ออาจจะเป็นเจ้าของที่นี่ จอห์นอาจจะเป็นคนที่มีชื่ออยู่ในหนังสือหรือเปล่า แต่มีการ เสียชีวิตเกิดขึ้นแน่ๆในครอบครัวนี้ มีโศกนาฏกรรมบางอย่างเกิดขึ้นครับ เราไปที่หมวด Science วิทยาศาสตร์ Science เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร เฮ้ย อะไร เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มึงแล้วมึงวิ่งมาจากไหน กูไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย มันเริ่มนี้ใหม่ครับ เนี่ย ทราย เอาใหม่ดิ อะไรอะ อะไร อะไรอะ อะไรอะ อย่า อะไรเนี่ย เฮียอะไรวะเนี่ย กูอยากไปจากที่นี่แล้ว โรแมนซ์ อะไรอีกครับ อะไรอีกครับ มีรถว่ะ รถยนต์ รถชน เกิดอะไรขึ้น แล้วมีโน้ตด้วย Eyes on the road Dad มองถนนก่อนพ่อ แปลว่าพ่อน่าจะขับรถชนนะครับ แล้วลูกตายครับ คิดว่า หรือว่าเราคือคนที่เป็นพ่อวะเนี่ย โรแมนซ์ ไอ้เหี้ยตอนนี้คือมัน พอจะรู้เรื่องราวแล้ว แต่ไม่รู้ว่าใครคือตัวละครคนไหนอะครับ เราอาจจะเป็นคนที่ก่อเหตุก็ได้ เราจะเป็นพ่อเด็ก เราเล่นพับ แล้วนั่นเมียไม่ใช่หรอ ไม่เมียไปผูกคอตายอ่ะ เฮ้ยเชย เฮ้ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ย เชย ตัวสุดท้ายมองไม่เห็นนะ ยืนตรงนี้เลยแล้วกันง่ายกว่า ไอ้เฮ้ย โอ้ยมึงก็มืดอะนะ5แฉกอะ5แฉก แอปเปิลอีกแล้วครับ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นแอปเปิลน่ะ วางที่พื้นเหรอ กูทำอะไรวะเนี่ย กี่เล่มแล้วเนี่ย4เล่มแล้วเนี่ยครบแล้วอ่ะ มันเหลืออีกเล่มหนึ่งที่เราไม่ควรไปอ่านนะครับที่ชื่อว่า The Life of John Whitaker เนี่ยอย่าอ่านครับมีคำเตือนตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าอ่าน เนี่ย just do not read about him แต่เอาง่ายๆครับตอนนี้ถ้าให้ปฏิปต่อเนี่ยก็จะมองว่าพ่อแม่ลูกเนี่ยขับรถไปด้วยกันแล้วพ่อขับรถอาจจะไม่มองถนนหรืออะไรสักอย่างทำให้ลูกเสียชีวิตแล้วหลังจากลูกตายไปแม่น่าจะผูกคอตายตามไปด้วยนะครับแต่เหมือนจะมีเงาดำๆเป็นตัวบงการอยู่ครับ เอาปิดไม่ได้ เกือบบั๊กเกือบบั๊กอันนี้เรียกว่าเกือบบั๊ก แต่ว่าอันนั้นน่าจะอยู่ในหมวด biology หรือว่าชีวประวัตินะครับ นี่ไง biography ต่างหากไม่ใช่ biology biology มันชีวภาพ นี่ครับ Life of John Whitaker ไปจากที่นี่ได้ไหมเนี่ย เอาไปไหนอะเล่มเนี้ย เล่มนี้ต้องเอาไปไหนครับ Reading Room เหรอ เอาไปห้องอ่านหนังสือเหรอ นี่ไง อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ คือ อย่าอ่านครับ เราน่าจะเป็นไม้อะนะ ผมว่าเราน่าจะเป็นตัวละครชื่อไม้ที่มาทำงานที่นี่เฉย เจมส์วิทเทเกอร์น่าจะเป็นคนที่เป็นพ่อที่ยังรอดชีวิตอยู่ จอห์นเนี่ยน่าจะเป็นลูกชายแหละ คิดว่านะ ลองดูแล้วกันนะ แล้วกูก็นั่ง แล้วกูก็เปิดอ่านไง แล้วใครเข้ามา นี่คือเรื่องราวในวันนั้นนะดิใช่ไหม
Hey, son.
นี่ ลูก
Go to store and get us some apples.
ไปร้านค้าซื้อแอปเปิลให้แม่หน่อย
I need it to make a pie for your father.
แม่จะได้ทำ พายให้พ่อของลูก
He'll be coming back from library very soon.
เขาน่าจะกลับจากห้องสมุดเร็วๆนี้แล้ว แล้วพ่อเขาก็ขับรถกลับมาจากห้องสมุดครับ โดยใช้ลูกไปซื้อแอปเปิล กูว่าพ่อชนลูกตัวเองตายแน่นอนทรงนี้ นี่ไง แล้วแม่เห็นกับตาว่าพ่อชนลูกตายอ่ะ เอ๊ะจบครับ แต่นี่คือ part 1นะ จะมี part 2นะ มีภาคต่อแน่นอน ก็เป็นการเปิดเรื่องราวของจักรวาล Whitaker's นะครับ เอาง่ายๆคือพ่อขับรถไม่ดูอ่ะ อาจจะง่วงหรืออะไรสักอย่าง มีบางอย่างจับมือพ่อไปชนลูกอ่ะ ก็เลยเกิดเป็นโศกนาฏกรรมครั้งนี้ แต่เหมือนว่านะครับ ไอสิ่งที่จับมือพ่อไปชนลูกเนี่ยจะยังอยู่ในห้องสมุดแห่งนี้ อาจจะมีบางอย่างที่ตามมาจากห้องสมุด หรือมีหนังสือบางเล่มที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดเพราะว่าพ่อทำงานอยู่ที่ห้องสมุดใช่ไหม พ่อทำงานที่นี่ แล้วอาจจะเจอบางอย่างในหนังสือเนี่ยครอบงำ ก็เลยจับไปชนลูกตายแล้วก็ทำให้เมียผูกคอตาย สุดท้ายก็เลยต้องปิดห้องสมุดนี้ลง แต่คนที่ต้องมาเก็บหนังสือคือเราไง เราคือพนักงานพาร์ทไทม์ไง เราน่าจะได้เจอบางอย่างต่อใน part 2ครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร อะไรกันแน่ คือตัวตนอันดำมืดของสิ่งนั้นนะ ต้องรอติดตามกันใน The Whitaker's Library ครับ ก็เป็นเกมอินดี้สั้นๆที่นำเสนอได้น่าสนใจ น่าติดตามอยู่เหมือนกัน ก็คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ บอกกันได้ว่าอยากดูต่อไหม แต่ผมไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะ ต้องรอกันนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ เพิ่ม engagement ให้พี่หน่อย เวลากดไลค์หรือว่ากดคอมเมนต์เนี่ย มาทำให้คนเห็นคลิปมากขึ้นด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกคนที่คอมเมนต์มาตลอดแล้วก็กดไลค์มาตลอดด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ทุกวัน 6 โมงเย็นเลย 2 ทุ่มครึ่งมีไลฟ์นะครับ อย่าลืมแวะมาดูกันได้ที่ช่องนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย